จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับก็น้ำยังท่วมสูงหลายพื้นที่ด้วยกัน คือมันมีสะพานหนึ่งคุณผู้ชมที่เขาเชื่อม2ตำบลเข้าด้วยกันปกติชาวบ้านก็จะใช้เส้นทางนี้กันแต่ถ้าสมมติว่าน้ำมันขึ้นมาไหลท่วมสะพานปุ๊บเนี่ยจะต้องอ้อมไปอีกประมาณ15 กิโลอะ
อื้อฮือ
ลำบากเลยนะครับเห็นไหมบางช่วงน้ำมันก็ปริ่มๆแล้วครับแต่บางช่วงพอน้ำมันขึ้นปุ๊บมันก็ท่วมถนนหมดเลย สัญจรไปมาไม่ได้นะครับ เป็นสะพานที่ชื่อว่าจุลามณีครับเชื่อมต่อระหว่างตำบลบ้านกลุ่มกับตำบลบางชะนีนะครับอยู่ที่อำเภอบางบาน ตัวสะพานมีความยาวประมาณ 300-400 เมตรได้ เห็นไหมครับน้ำก็ท่วม ผิวถนนไปบางส่วนเหมือนกัน ถ้าเป็นช่วงที่น้ำขึ้นอย่างที่บอกไปครับต้องอ้อมไปใช้อีกเส้นทางหนึ่ง โอ้อ้อมไปประมาณ15 กิโลได้ ส่วนที่จังหวัดสิงห์บุรีครับคันคลองชลประทานบรมธาตุที่ตำบลทับยาอำเภออินบุรีนะครับ พังมาตั้งแต่เมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายนก็น่าจะประมาณวันพฤหัสที่ผ่านมา น้ำในคลองก็ไหลบ่าเข้าท่วมไร่นาเสียหายนับพันไร่เลยทีเดียวนะครับ คือชาวบ้านเขามีการเปรียบเทียบกันด้วยนะบอกว่าเอ๊ะทำไมที่ตำบลต้นโพอ่ะ มันก็พังแบบนี้เหมือนกันแต่ผ่านไปแค่วันเดียวเนี่ยเขาซ่อมเสร็จแล้วแต่ทำไมพื้นที่ตำบลทับยาอำเภออินบุรีเนี่ยมันพังมาหลายวันแล้วยังซ่อมไม่เสร็จสักทีหนึ่งครับ
ทำไมไม่อุดแบบ ตำบล อำเภอโพมเขาเขาเอาบิ๊กแบ็กลงเขาเอาเสาเขียวลงถ้าน้ำไม่อยู่เพียงชะลอก็ยังดีเพื่อไม่ให้มาท่วมบ้านเสียหายมากไปกว่านี้นาก็หมดไปแล้วแล้วจะให้ท่วมบ้านอีกเหรออยากให้ช่วยเหลือตรงนี้ให้อุดน้ำให้อยู่หน่อยได้ไหม
เดือดร้อนของชาวบ้านจริงนะครับส่วนที่จังหวัดชัยนาทครับพื้นที่ริมตลิ่งสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา น้ำทะลักเข้าท่วมถึง5ตำบลด้วยกันบางจุดเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำ ท่วมถึง3 เมตรเลยนะครับ ชาวบ้านบางคนเนี่ยเขาบอกว่า น้ำท่วมบ้านมา2 เดือนกว่าๆได้แล้ว โดยเฉพาะตำบล โพนางดำของอำเภอสัพยาครับ บอกว่าน้ำท่วมแล้วก็น้ำมันลบ ขึ้นขึ้นลงลงอยู่แบบนี้ล้างบ้านไป2 รอบแล้วครับพอรอบที่3น้ำก็ท่วมอีกเนี่ยเด็กๆไปโรงเรียนได้3 วันคุณครูที่โรงเรียนต้องบอกว่าเรียนออนไลน์แทนครับเพราะว่าไปที่โรงเรียนก็ไม่ได้เหมือนกันโรงเรียนก็น้ำท่วม ล่าสุดเขื่อนเจ้าพระยาปรับลดการระบายน้ำเหลือ 2,700 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเพื่อจะลดผลกระทบ พื้นที่ท้ายเขื่อนนะครับก่อนหน้านี้เขาก็เพิ่มไปนะจำได้ก็ประมาณ 2,900 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะนี่เริ่มลดลงมาแล้ว
ค่ะ
อ่ะ ไปที่ปทุมธานีกันหน่อยครับ ชาวบ้านหมู่ที่4ตำบลบ้านฉางนะครับนี่ปาทิวันครับโอ้โหต้องเดินลุยน้ำไปเก็บข้าวของในบ้านของหลานชาย แต่ปรากฏว่าขาดันไปสะดุดกับศพของหลานชายที่จมน้ำตายครับชื่อว่านายอนุรักษ์อายุ54 ปี ก็เลยรีบโทรแจ้งตำรวจเลยครับ โอ้โหเขาไม่ทันได้สังเกตเลยครับว่ามันคือศพคนน่ะ เนี่ยครับป้าทิวันครับบอกว่าน้ำท่วมบ้านมาประมาณ3 เดือนแล้ว จนก่อนหน้านี้หลานชายคนนี้ใช้โฟมที่ได้รับแจกมาผูกติดกับไม้อัด ทำเป็นเตียงลอยน้ำอยู่ในบ้าน และปกติหลานชายคนนี้เป็นคนหลับลึก เพราะว่าที่ผ่านมาเคยรักษาโรคเลือดคลั่งในสมองมาทำอะไรก็ค่อนข้างจะช้าเชื่อว่าตอนนั้นหลานชายน่าจะหลับอยู่บนเตียงโฟม แล้วพลัดตกลงมาจมน้ำตายครับ